คืนนั้นผมคั่วไปจากอะไรผมขี่มอไซค์นะ
อืม
ผม
ถ้าก็ไปไหนไม่ได้เลย
ไปไหนไม่ได้
อืม ลำบากอันตรายด้วย
แกแกหลบไปทางอื่นก่อนเลยแบบรู้ว่าผมได้ไง
อืม
เดี๋ยวพาไป ดูลูกค้าไง
เพราะว่าเหมือนแบบว่า
ทีนี้เหนื่อยแล้วลูกค้ามาซื้อมาซื้อของผมนะ
มันจะช่วย อย่างตัวคนเดียวก็กล้วยน้ำว้า อันนี้
เดี๋ยวมีกล้วยไข่ด้วยนะ นี่ต้นนี้กล้วยไข่มีหน่อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเตรียมไว้สารคาม สบายใหญ่มาก
งานก็ย้ายไปที่ปราจีน
อืม
ไปทำที่ปราจีนบุรี
เดินเลย
อืมเดี๋ยวมันจะอะไรไว้อะ
แต่น้องไม่ยุ่งอยู่แล้วนี่นะ
ไม่มีใครยุ่งกับตัวใหญ่ อืม มีผู้ชายให้ดอกไม้
อืม